ซุปมะเขือเปราะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มะเขือเปราะ5ลูกนะครับ ล้างน้ำทำความสะอาดนะครับ ล้างด้วยเกลือนะครับ แล้วเอามาต้มกับน้ำนะครับ ใส่พริกกระเทียมหอมแดงลงไปนะครับ พริก7เม็ด กระเทียม3กลีบ หอม4กลีบนะครับ ไม่เน้นเผ็ดมากนะครับ เติมเกลือลงไปต้มเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนไม่ทานปลาร้านะครับ ผัก ต่างๆนะครับ ไม่ใส่ ซุปนะครับ มี ผักชีนะครับ ต้นหอม หอมเป้นะครับ หอมผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับ หั่นทุกอย่างเด็ดใบแมงลักก็ซอยๆทุกอย่างนะครับ เตรียมไว้นะครับ ไว้โขลก กับซุปมะเขือนะครับ มะเขือเปราะของเราก็ต้มสุกแล้วนะครับ เตรียมตักออก โขลกได้เลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็เอาพริกกระเทียมหอมแดงนะครับ ลงไปโขลกให้ละเอียดก่อนนะครับ ทำพอหยาบๆครับ โขลกเลยนะครับ โขลกเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ มะเขือเปราะนะครับที่ต้ม ใส่ลงไปครับกำลังร้อนๆเลยนะครับ เตรียมโขลก เมนูง่ายๆได้ประโยชน์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่นะครับ หอมผักชีลงไปนะครับ ใบแมงลักโขลกตอนที่มันยังร้อนๆนี่แหละครับฆ่าเชื้อดี ฆ่าเชื้อโควิดได้นะครับ ทางที่ดีเอาไป คนๆกับน้ำร้อนยิ่งดีครับ คนๆในเตาให้ร้อน จะได้ยิ่งดีครับ ถ้าไม่ต้องให้มันดิบๆให้มันสุก ต่อไปโขลก จนละเอียดได้ที่นะครับ โขลกได้ที่แล้ว ปรุงกันนะครับ เหยาะน้ำปลาลงไป ตามชอบนะครับ ตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ ผงนัว1ช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้าครับ เตรียมคลุกเคล้านะครับสำหรับใครไม่ทานปลาร้านะครับ เพื่อสุขภาพอย่างผมครับไม่ทานปลาร้า เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสรรพนะครับ ซุปมะเขือเปราะนะครับ สมุนไพรเผ็ดร้อนนะครับ เอาแต่เฉพาะแมงลักก็เผ็ดแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่พริกเยอะแมงลักนี่ก็เท่ากับ พริก5เม็ดนะครับ บวกกับอีก7เม็ดก็เป็น10กว่าเม็ดเลยนะครับ ต่อไปก็มาทำการชิมนะครับ ว่าอร่อยแค่ไหน พอดีเลยนะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ ใช้ได้เหรอแน่นอนอยู่แล้ว ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซุปมะเขือเปราะใส่ใบแมงลักนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะครับสรรพคุณของสมุนไพรของแมงลัก และก็มะเขือเปราะนะครับ เหมาะแก่ คนเป็นโรคเบาหวานนะครับทานบ่อยๆยิ่งดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ